ป้ายรณรงค์โหวตโนของพันธมิตรเราเนี่ยแหละค่ะกำลังจะโดนปลดแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาเตรียมประสานไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อให้ปลดป้ายรณรงค์โหวตโนของกลุ่มพันธมิตรออกโดยเขาอ้างเหตุผลว่าที่ทางด้านกกต.ออกมาระบุว่าไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ไม่จำเป็นที่ต้องติดป้ายรณรงค์โหวตโนอีกต่อไปนะคะวันนี้พลตำรวจตรีประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของการติดตั้งป้ายการเมืองของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยว่าห้ามติดตั้งป้ายที่บดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่และสำหรับป้ายรณรงค์โหวตโนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาระบุว่าเป็นป้ายที่ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้นตำรวจจะได้มีการประสานไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อทำการปลดป้ายดังกล่าวออกนะคะไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งตรงไหนเนี่ยน้องแพรก็เราออกไปใช้สิทธิ์แล้วเราก็การในช่องประสงค์ไม่ลงคะแนนมันก็คือการเลือกตั้งมันก็อยู่ในระบอบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตำรวจควรจะมีเหตุผลที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ นอกจากนี้พลตำรวจตรีประวุฒินั้นยังพูดถึงการขอกำลังตำรวจรักษาความปลอดภัยผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่งขณะนี้มีสูงถึง 228 รายมีการใช้กำลังตำรวจ 456 นายแต่ยืนยันไม่กระทบงานด้านอื่นๆส่วนการเฝ้าระวังเหตุรุนแรงในพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงก็มีการแบ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษคือจังหวัดเชียงรายนครสวรรค์และนราธิวาสก็มีการใช้มาตรการเพิ่มความเข้มงวดและเน้นงานด้านการข่าวเป็นหลักและก็ฝากแจ้งเตือนไปว่าขณะนี้เริ่มมีการรับพนันทายผลการเลือกตั้งการกระทำดังกล่าวมีโทษจำคุก 1-5 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยโทษการรับพนันผลการเลือกตั้งนั้นมีโทษสูงกว่าการพนันลักษณะอื่นนี่ก็บอกเองนะคะว่าการใช้กำลังตำรวจเนี่ยตอนนี้ต้องใช้กำลังตำรวจสูงมากรักษาความปลอดภัยต้องไปเฝ้าป้ายที่ถูกทำลายจะต้องไปดูเรื่องของการรับพนันทายผลการเลือกตั้งนี่ยังไม่รวมคดีอื่นๆนะคดีลักเล็กขโมยน้อยอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกับการรณรงค์โหวตโนป้ายของพันธมิตรเนี่ยยังมีเวลานะจะไปแจ้งเรื่องกับกทม.เพื่อขอปลดป้ายเราออกอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีเหตุผลเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ